ประมาณ 19,000 เกือบ 20,000 แล้วก็เงินยอดยกมาจาก
ผมเอาเก้าอี้ตั้งเลย ลองตั้งเลยดีกว่า
กรรมการชุดเก่า 6,695 แล้วก็ค่าส่วนกลางที่ได้ทั้งหมดที่เก็บมาได้
ไม่นั่ง
430,200 นะคะค่าสติกเกอร์ที่อยู่ในนี้ด้วยที่ขายสติกเกอร์ 5,150 คืออยู่ในตัวเลขตรงรายรับตรงนี้นะคะส่วนรายจ่ายที่จ่ายเราจะแบ่งรายจ่ายก็คือจากที่เราเคยได้รับ
เป็นผักบอกแล้ว
รายงานการประชุมเมื่อ
ก็ยังไม่น้อยกว่าเก่าอ่ะ
รอบที่แล้วนะคะเราจะมีการค่าใช้จ่ายคือค่าใช้จ่ายประจำ
เป็นไรหรอก
ที่เราต้องจ่ายมันถาวรทุกเดือน
ลงก่อน
ซ้ำๆทุกเดือนกับค่าใช้จ่ายไม่ประจำ
ครับ
นะคะเราจะมาดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายประจำที่เราโอ้ยโทษทีที่เราจ่ายไปเนี่ย228,644 228,644 บาทจุด78 สตางค์เนี่ยมันคืออะไรค่าใช้จ่ายประจำของเราก็คือค่ารปภ ค่ารปภเนี่ย 66,600 แต่รปภที่มาทำงานเดือน 7นะคะเขามี ลดค่าใช้จ่ายให้เราเพราะว่าเขามาเขาคิดตามจริงอะค่ะเขาคิดตามจริงก็คือเขาไม่ได้เก็บเงินเราทั้งหมดเขาคิดประมาณ6น่าจะประมาณ 63,000 ประมาณ
63,000
63,000 นะคะก็คือเขาลดลงให้นะคะ
เพราะวันทำงานน้อยลง
ใช่วันทำงานเขาคือคิดตามวันนะคะแฟร์ๆให้เรานะคะ แล้วก็ค่าไฟ ในนี้ก็คือ 99,000 เอ้ย 9,100 อันนี้ค่าใช้จ่ายประจำ
ค่าไฟเราลดลง
แล้วก็ค่ากวาดถนน 15,600 อันนี้คือจ้าง2คนนะคะก็คือตามค่าแรงขั้นต่ำเลยนะคะ
ค่าไฟลดลงวันหนึ่งก่อน8 โมงอย่างเดียว
ค่าขยะ3 เดือน 3 เดือนก็เฉลี่ยประมาณเดือนละประมาณ 1,667 บาทเพราะค่าขยะ3 เดือนเนี่ย เขาคิดค่าบริการคำว่าไอ้ที่ 5,000 ทำไม 5,000 ทำไมค่าขยะเก็บต้อง 5,000 บางบ้านสงสัยว่าทำไมมันเยอะจังทำไมหมู่บ้านอื่นไม่จ่ายเพราะอันนี้มันเป็นธรรมเนียมในการจัดเก็บ เพราะว่าหมู่บ้านข้างนอกหรือว่าตามตลาดอะไรเงี้ยเขาก็มาเก็บเขาเก็บบีไม่รู้เขาคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่ว่าบีคุยกับทางกทไอคนที่มาเก็บขยะแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นเงินค่าบริการ ให้เขามาเก็บในซอยบริการลากเก็บให้เราแบบนี้
เก็บ
ถ้าเราไม่จ่ายเราไปลดราคาเราไปต่อราคาเขาเขาอาจจะไม่มาบริการให้เราแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยก็คือมันเลยต้องจ่ายที่ 5,000 สาเหตุอะไรแบบไหนอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆว่าทำไมต้อง 5,000 เพราะเขาขอเราเก็บแบบนี้จริงๆคนอันนี้คือคนขับรถขอเราเก็บมานะคะ
เขามีใบเสร็จให้ปะ
มีใบเสร็จให้ค่ะเจรัตนาเขาจะมี
3 เดือน
3 เดือนเขาก็จะเขียนเป็นบ้านๆแล้วก็โยนมาให้เลยค่ะ
เป็น
3 เดือนเก็บที
เป็นปึกใช่ค่ะอันนี้เขา3 เดือนเก็บทีเขาเก็บทีละ 5,000 ค่ะ
5,000
เขาก็ มาแจ้งเวลาเขาพบปัญหาอย่างคนขับรถ ขยะเนี่ยเวลาเขาเจอว่าบ้านไหนต้นขนุนขวาง สายไฟห้อยแล้วรถขยะเข้าไม่ได้ เขาก็จะรู้จักบีโดยปริยายว่ามาหาคุณพารา ว่าเข้าไม่ได้นะถ้าคุณไม่เคลียร์ให้เขาไม่สามารถเข้าได้ในซอยนั้นคุณต้องให้ลูกบ้านของคุณลากลูกบ้านหรือสมาชิกหมู่บ้านลากออกมานะเขาไม่งั้นเขาไม่เก็บก็ต้องให้พี่ๆเขาไปช่วยเคลียร์ให้อะค่ะตรงนี้นะคะ ต่อนะคะเป็นค่าใช้จ่ายไม่ประจำ ค่าใช้จ่ายไม่ประจำ ที่เรามาดำเนินการรับช่วงเนี่ยเดือน7เดือน8เดือน9 3เดือนค่าใช้จ่ายไม่ประจำที่เราเคลียร์ไปทั้งหมดเนี่ย125,253 บาท 6 สตางค์
ค่าอะไรเนี่ยแสนกว่า
ค่ะ ตรงนี้ก็คือมันจะมีรายละเอียดก็คือว่าค่าเปลี่ยนหม้อแปลงค่าซ่อมไฟ นึงนะคะ ค่าจัดสวนค่าประชาสัมพันธ์ค่าป้อมยามอันนี้โปรยไว้ก่อน ค่าความปลอดภัย เรื่องกล้องวงจรปิดค่ามือถือยามค่าอุปกรณ์ทำความสะอาดค่าพวงหรีดค่าจับหมา จริงๆเนี่ยทุกท่านอาจจะมองว่า ค่าใช้จ่ายประจำมันน่าจะเพียงพอแล้วจะเก็บอะไรทำไมถึงต้องเอาไม่ประจำมาเยอะแยะ นะคะ ถ้าไม่มีไฟเสีย ในหมู่บ้าน ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายประจำเกิดขึ้น
แต่มากนะแสนกว่านี่ค่าไม่ประจำ <laughs> มากมาก
มันเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ
เป็นช่วงเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวอธิบายได้
คือค่าใช้จ่ายไม่ประจำเนี่ย
มันต้องช่วยกัน save หน่อย
ค่ะคือค่าใช้จ่ายที่ไม่ประจำ
ไม่มันลดหย่อน
มารับงานต่อก็มีงานซ่อมสร้างปรับปรุง ดังนั้นเนี่ย ไตรมาสที่4 10 11 12ที่จะเกิดขึ้น ทางกรรมการทุกคนมองว่า มันต้องเซฟลงแล้วเพราะว่าการปรับปรุงซ่อมสร้างอย่างที่พวกเราเห็นเดี๋ยวพี่ๆเขาจะพูดในวาระต่อไป มันจะมีชี้แจงว่าเราทำอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเราได้เงินทุกคนมาคำว่าทุกคน กรรมการก็เงินพวกเราอยู่ในนี้เหมือนกัน เราไม่ได้เอาเงินพวกคุณมาแล้วเราบอกว่าเฮ้ยใช้ตามสบายเงินพวกเราอยู่ในนี้ด้วย เราก็ต้องรักเงินของเราเหมือนกันถ้าเงินมันหายไปโดยไม่มีที่มาที่ไปเราก็ไม่โอเค แล้วการเบิกเงิน ต่างๆในระบบบัญชีเนี่ยเราจะอันนี้บินตัวอย่างของบีเลยนะคะพาราบเฉินเราจะเป็นใบเบิกสำรองแบบนี้นะคะใบเบิกเงินสด ก็คือให้พี่พร แล้วพี่พรก็ส่งมาให้บีหรือว่าคุณเปิ้ลเป็นบัญชี ในการรับเรื่องก็คือว่าข้าพเจ้าเบิกเงินค่าอะไรแล้วก็มีบินแบบนี้มา ลูกบ้านท่านไหนสงสัยมาดูได้
ตรวจสอบได้ครับ
ตรวจสอบได้ค่ะบินทุกอย่างมีนะคะ
ครับโปร่งใสครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ บียกตัวอย่างแล้วกันนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่ประจำ รบกวนลบกระดานให้หน่อย
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยนะหมดเลย ค่าใช้จ่ายไม่ประจำที่ทุกท่านสงสัยนะคะ บีอ่านยาว นะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่าไม้กวาดบันได ทั้งหมดก็คือเดือน7ค่าไม้กวาดค่าบันไดที่อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่เราเคลียร์เรื่องคนสวนมาแล้วก็ให้เขามากวาดเนี่ยเรามีซื้อของให้เขาทั้งหมดเนี่ย 5,518 บาท
พี่พรลงกระดานเลยครับ
ค่าตัดต้นไม้ ค่าตัดต้นไม้มันมีค่าตัดต้นไม้ของ ชุดเดิมนะคะ แล้วก็ มีค่าตัดต้นไม้ที่เราเคลียร์ ในสวนแล้วก็ตัดต้นไม้ใหญ่ที่มันเกะกะขวางทางต่างๆปรับภูมิทัศน์ทั้งหมดเนี่ย 18,000 ค่าซื้อเลื่อย115 บาทค่าเปลี่ยนหม้อแปลง 11,420
เปลี่ยนหม้อแปลงในการที่เราย้ายมิเตอร์ออกจากส่วนกลางที่รวมกับคลับเฮาส์
จาก คลับเฮาส์อะครับ
นะครับเราย้ายมาเป็นเอกเทศของเราเองคือเราไม่ต้องไปยุ่งกับคลับเฮาส์เขาแล้ว
เราย้ายมิเตอร์จากคลับเฮาส์เป็นมิเตอร์ของเราเอง เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้ว
ครับ
คือตัดออกมาเลย
นี่คือการเปลี่ยนหม้อแปลงต้องมาชี้แจงนี้ด้วย
พี่พรค่าอุปกรณ์ 5,500หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
ก็คือมัน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ค่าป้าย ต่างๆที่เราเห็นป้ายแจ้งเก็บค่าส่วนกลางป้ายขอบคุณป้ายอายไม่จ่ายส่วนกลางป้ายต่างๆประมาณ 2,000 ค่าแรงเก็บสายไฟ 1,000 ค่าพวงหรีด 2,600 ตรงนี้เนี่ยเรามีกรรมการที่ทำกับเรามาคุณกิต กรรมการซอย1เสียชีวิต ดังนั้นเนี่ยอยู่ในทีมเรา
ครับ
เราก็แสดงความเคารพครั้งสุดท้ายให้พี่เขา แล้วเมื่อคุณกิตเสียแล้วเนี่ยช่วงเวลาไล่เลี่ยกันลูกบ้านก็เสียชีวิตด้วยเมื่อเราทราบ ด้วยความที่เป็นกรรมการแล้วเรามองว่าเราจะมอบพวงหรีดให้กรรมการอย่างเดียวหรือ มันก็ไม่ควร เราก็ ให้ นะคะเมื่อเราทราบหลังอื่นอีก เราก็ให้นะคะเราก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจตรงนี้
อันนี้เราให้ในนามสมาชิกหมู่บ้านนะคะไม่ได้ให้ในนามกรรมการให้ในนามสมาชิกหมู่บ้านเลย
เราให้ไปแล้ว ค่ะเราไม่ได้เขียนว่าให้ในนามกรรมการแล้วสมาชิกหมู่บ้าน ซึ่ง
ให้แต่สมาชิกที่ชำระส่วนกลางด้วยใช่ไหม
บ้านลูกบ้านที่ได้รับ พวงหรีดจากสมาชิกหมู่บ้านเนี่ยเขารู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณมากบีมองว่าพวงหรีดพวงละ800
ใช่
บาทเนี่ยมันทำให้ความสามัคคีในหมู่บ้านมันเกิดขึ้นความเห็นอกเห็นใจมันเกิดขึ้นเนี่ยบีมองว่ามันโอเคอะแต่ถ้าทุกท่านไม่เห็นด้วยก็แจ้งนะคะยกมือได้ว่าไม่เห็นด้วย แต่บ้านบียังไม่อยากรับ เอาไหมคะแต่ละหลังยังไม่อยากรับหรอกค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันได้ขึ้นมาเนี่ยมันมองว่าเขาเห็นนะเขาเห็นใจนะเฮ้ยเรายังไม่บอกใครเลยอ่ะบ้านเรามีคนจากไป เขารู้ได้ยังไงกรรมการเขารู้ได้ยังไง
ครับ
เขามอเตอร์ไซค์ไปส่งก็ได้ยังไงมามันรู้สึกซาบซึ้งอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะตรงนี้นะคะ
มันมากกว่าคำว่าคนรู้จักมันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติกันไปแล้วฮะในนี้คือเป็นสังคมไม่ใหญ่แต่เป็นสังคมที่แบบมันก็ไม่เล็กมันอยู่ด้วยกันมันช่วยเหลือกันมันเห็นกันมันทักทายกันมันมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเชิญครับเชิญครับ
ต่อไป หลอดไฟนะคะค่าหลอดไฟ เปลี่ยนหลอดไฟแล้วก็ซื้อหลอดไฟบางส่วนแล้วก็มีทาง สส ส่งหลอดไฟมาให้ก็มีส่วนหนึ่งค่าหลอดไฟทั้งหมด 7,041 บาท ค่าสี ที่ทาปรับปรุง
ปรับปรุงป้อม
ป้อม
ไม่ใช่ค่ะปรับปรุงสนามเด็กเล่นสีและอุปกรณ์แปลงอันนี้สนามเล่นคือกรรมการไปขอกันมาก็คือขอจากในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ270 บาท อุปกรณ์จับงู150 บาทกรรมการก็ กึ่งๆสวภาก็จับงูด้วย มีปัญหาก็แจ้งกรรมการได้ กรรมการก็ให้รปภ.อีกทีหนึ่งนะคะค่าอุปกรณ์กล้องวงจรปิด 5,120 120 คือค่าฟิวที่เพิ่งเปลี่ยนล่าสุด กล้องวงจรปิดก็คือมีคุณวิรัตช่วยบริจาคกล้องวงจรปิดมา
แต่ 5,000 กว่านี่เป็นค่าติดตั้ง
ค่ะ
นี่ครับ
5,000 คือค่าติดตั้ง แล้วก็สติกเกอร์ติดรถยนต์ที่เราสั่งซื้อมาประมาณ 10,000 บาทนะคะ มีรับเข้าก็คือเรามีขายไปสติกเกอร์ติดรถยนต์เนี่ยเราที่ทุกคนสงสัยว่าเราจะ ให้เฉพาะ3 เดือนนี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ไหมคงไม่ค่ะเพราะว่าเป็นตังค์พวกเราเหมือนกันก็คงใช้ประมาณสักครึ่งปี ค่ะแต่ถ้ามันยังไม่มีปัญหาอะไร1 ปีก็คงไม่เป็นไรนะคะ
ใช้ไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าขาดหรืออะไรไงก็แจ้งได้ครับ
ก็มาแจ้งได้นะคะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์ทำบอร์ดต่างๆเอกสารต่างๆ
แจ้งได้
1,470 ค่าชั้นไม้269 บาทค่าจับหมา 1,000 บาทนี่จ่ายแบบเศร้ามาก และคลาสสิกปัญหาคลาสสิกมากก็คือจริงๆมันไม่ต้องจ่ายแต่ว่ากทมอันนี้คือเรา search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็คือว่าให้กทมบีเป็นคนประสานงาน เขาถามว่าผู้แจ้งคือใครก็พาราบเฉินเขาบอกพาราบเฉินรับรองนะถ้ามาในหมู่บ้านนี้ถ้าไม่มีหมาคุณพาราบเฉินรับผิดชอบก็นั่งทำงานไม่มีความสุขเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องมาจับพอมาจับเขาก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะมาจับวันไหนเขาบอกเขารอคิวประมาณ1 เดือนเราก็เข้าใจว่ารอคิว1 เดือนพอหลังจากแจ้งไปประมาณ15 วันเขาก็เข้ามาเลยแต่โชคดีที่พวกพี่ๆเขาอยู่ก็จับได้แค่3 ตัว
3ตัว
จับได้3 ตัวแต่หมามันวิ่งอะค่ะมันเป็นปกติของหมานะคะ
แต่3ตัวนี้ไม่ใช่ในหมู่บ้านเรานะครับ
ค่ะ ก็อย่างนั้นเนี่ย
3 ตัวข้างนอก
มันมีการกีดขวางการจับอะไรเล็กน้อยซึ่งเราก็ผ่านพ้นช่วงนั้นไปได้แล้วก็คุยแล้วแล้ว
สามตัวที่ว่ายข้ามคลองมา
พอแล้ว
ก็ ประมาณเดือนหน้าหรือไตรมาสหน้าเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะจับหมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยแจ้งพี่ๆทุกท่านว่าหมาบ้านใครใครก็รักหมาบ้านตัวเองก็เก็บเข้าบ้านซะ นะคะไม่เป็นเวลาเขาจะมาเก็บช่วงไหนไม่รู้ถ้าเจอหมานอกบ้านจับหมดอย่ามาว่ากันบอกไว้ก่อน
เพราะว่า
นะคะ
ขอโทษนะครับเพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยสร้างความเดือดร้อนเยอะมากเพราะว่าพวกผมเหมือนคนโรคจิตอ่ะขับรถเล่นดูนู่นดูนี่กันจะรื้อขยะจะคุ้ยขยะแล้วบางทีก็มาฉี่ใส่ ล้อบางทีก็ไล่กัดเด็กไล่กัดพวก สมาชิกหลายๆท่านที่ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ตัวผมเองยังเคยโดนไล่กัด
โอ้ยเดินมันยังไล่เลย
นะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนให้ทราบนิดนึงว่าของใครขอให้เก็บเถอะครับกลางวันเก็บกลางคืนก็ขอให้เก็บ
ค่ะ
ถ้าจะปล่อยเขาออกมาถ่ายหรือมาทำอะไรเนี่ยก็ช่วยดูแลและจัดการเขาหน่อย
ค่ะ
นะฮะขอบคุณครับ
เดี๋ยว
คือในไลน์ประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเนี่ยมัน
เดี๋ยวนะ ปีขอเสริมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้เลี้ยงหมาแต่รักหมาเราเข้าใจเวลาจะให้อาหารคือถ้าเขารู้แหล่งที่จะกินนะฮะถึงเวลาเขาจะเข้ามาอย่างตอนนี้มันเริ่มลามจากปากซอยอย่างเมื่อวานเนี่ยเข้ามาถึงที่นี่เลยประมาณเกือบ10 ตัว
ครับเมื่อคืน
เป็นหมาที่ข้ามมาจากคลองฝั่งนู้นประมาณ30 ตัวที่เคยไล่กันตอนนั้น นะคะคือเราเข้าใจว่ารักอะฮะแต่ถ้าเขามีแหล่งเขารู้ว่ามีคนคอยให้อาหารเขาอะฮะ ถึงเวลาเขาจะมารออยู่เลยแล้วนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ เขาพูดภาษาสัตว์กันรู้เรื่องเขาจะชวนกันมาเลยฮะนะคะรบกวนนิดนึง
มันเป็นภาพมันจะเป็นภาพไม่สวยงามแล้วกรรมการนี่แหละต้องไปโกยขยะ
เพราะเราก็ไม่อยากทะเลาะเหมือนงวดที่แล้ว จะเติมที่
มันยังรู้จักว่ายจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยนะ
ไปทะเลาะกันกับเรื่องหมาคือทะเลาะกันจะเป็นจะตายแทบจะฆ่ากันตายกับเรื่องจับหมา
ผมกำ
ข้ามคลองนะ
ฮะ
ลังคิดอยู่ว่าจะแก้ไขตรงนั้นยังไง
เวลามันติดสัดนะมันว่ายข้ามคลองมา
เดี๋ยวเราคุยกันวาระต่อไป
ค่ะโอ
เดี๋ยวเวลาต่อไปครับ
เดี๋ยวเวลาค่อยคุยตรงนี้นะคะ
เคค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
แล้วก็คือค่าห้องเก็บของตรงนี้เราก็ต้องมีห้องเก็บของอันนี้คือโมก็คือปรับปรุงมาจากป้อมยามเดิมแล้วก็มีประตูนะคะประตูแล้วก็ทำพื้นใหม่นะคะ
ป้อมยามเก่า ครับ มีเทปูนอะไร
ค่ะประมาณ 5,000 กว่าบาทแล้วก็เงินสำรองแล้วก็จะมีการเบิกเงินสำรองเงินสดเก็บไว้บางทีบิลเล็กบิลน้อยอะไรเงี้ยค่ะเอาไว้เบิกก็เบิกไว้
เปิดเลยก็ได้
10,000 ให้พี่พรดูแลนะคะค่าตายาง300ค่า ค่าทำเก็บของ
เปิดเลยก็ได้เปิดทิ้งไว้ก่อน
แล้วก็ค่าดำเนินการนิติบุคคลช่วงแรกที่มีให้พี่โด่งดำเนินการขอคัดเอกสารประมาณ
รู้ว่ามันลอกแล้ว
1,964 บาท แล้วก็ค่าทำความสะอาดรอบท่อก็คือตรงบ่อนี้ใช่ไหม
ครับ
บ่อนี้นะคะเคลียร์เรื่องบ่อแล้วมีแหล่งเพาะพันธุ์มียุงอะค่ะแล้วก็ตัดต้นไม้ที่มันโค่นลงไปนะคะ อันนี้ประมาณ 5,300 ค่ามือถือที่ซื้อให้รปภ680 บาท
ซัมซุงฮีโร่
แล้วก็ต้นไม้806 บาท ค่าป้อมอันนี้คือค่าตัวเลขตัวโตๆตัวใหญ่ๆที่ทุกคนสงสัยก็คือ ค่า
ทาสีปรับปรุงขยาย
ทำสีป้อมยามใหม่ ขยายป้อมยามใหม่ทำไมมันแพงแท้มีหลายบ้านถาม 31,353.50 บาท ตรงนี้คือทำไมต้องขยายป้อม ตอบคำถามแรกก็คือขยายทำไม ขยายเพื่อเก็บอุปกรณ์กล้องวงจรปิด
อย่างแรก
อย่างที่สองคือบ้านเราฝนสาดเราก็ยังลงหัวฝนรปภ.ก็คือรปภ.ก็เป็นคนที่เราจ้างมาเขาเปียกฝนฝนสาดเขาแล้วมันก็เล็กเกินไป ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาซึ่งทำตอนนี้มันก็ยังสาดอยู่เหมือนกันระดับหนึ่งเราต้องให้เขาเข้ามาข้างหลัง จะขยายออกไปมันก็คงไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้แล้วก็ปรับภูมิทัศน์หน้าป้อมให้มันสวยงามหน่อยเพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้วไม่ใช่ว่า เราทุกคนจะมองว่าเอ้ยกรรมการชุดใหม่มาอยากเปลี่ยนอะไรใหม่หมดมันไม่ใช่หรอกพอมันพอดีมีจังหวะกล้องวงจรปิดด้วยแล้วเราก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยพอทุกคนปลอดภัยแล้วเนี่ยสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเราก็เลยคิดว่าเราทำตรงนี้ดีกว่าส่วนธงที่ปักหน้าหมู่บ้านสแตนเลสที่ปักเนี่ยเราไม่ได้
ได้รับบริจาค
เสียเงินซื้อมานะคะเพื่อนบ้านที่ซอย4/5ทำให้
พี่โบครับนั่งด้านหลังเลยครับพี่ผู้หญิงข้างหลังเลยครับ
เขาทำให้ฟรี ที่เขาขอปุ๊บเนี่ยพี่เขาก็จัดการให้เลย
บ้านนี้ใจดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีสิ่งดีๆหลายๆอย่างที่ เพื่อนๆในหมู่บ้านมอบให้กันดังนั้นเนี่ยการบันทึกการประชุมครั้งนี้บีจะขออนุญาตแจ้งว่ามี
ท่านใดบ้าง
เพื่อนบ้านหลังไหนบ้างที่บริจาคอะไรมาบ้างคงไม่เหนื่อยในการอ่านซะก่อนนะคะเราอยากให้รู้ส่วนรายจ่ายที่ไม่ประจำ ไม่ใช่เป็นข้อมูลความลับอะไรเลย บีก็จะแนบในบันทึกประชุมให้ท่านเหมือนกัน ให้ท่านเอาไว้เทียบดูว่า มันจะเดือน 10 11 12ถ้ามันมากขนาดนี้มันจะไปสร้างอะไรอีกไหมในหมู่บ้านเราเราต้องดู แต่โปรเจกต์ต่อไปที่เราจะทำเรายังไม่ทำตอนนี้เลยก็คือปรับปรุงฟุตบาททาสีฟุตบาทหรือป้ายบอกทางที่มันเป็นสนิมมันเก่าแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำเพราะเราก็กังวลว่าเพื่อนบ้านจะมองว่าเราใช้เงินเยอะเกินไปก็เก็บไว้เหมือนกันก็เหมือนกับว่า
อืม
ในทีมกรรมการเองก็ต้องมีทีมต้องมีตรวจสอบกันเหมือนกันว่าเราประชุมกันบ่อยประชุมกันเยอะอ่ะเพราะเรา กลัว เราบอกตรงว่าเรากลัวลูกบ้านถามเรากลัวลูกบ้านถามแล้วเราตอบไม่ได้ เรากลัวเราประชุมแล้วเราล่มอ่ะอันนี้พูดจริงๆเพราะเรากลัวจริงๆแต่ว่า เมื่อเราทำเรามองว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมันเคลียร์แล้วมันตอบได้ ความกลัวมันก็หายไป เราก็สามารถกล้าอธิบายให้พวกพี่ๆทราบได้นะคะตรงนี้มีใครมีข้อสงสัยซักถามอะไรไหมคะ
ถามได้ครับไม่ต้องเกรงใจ
ถามได้ไหมคะ
ไม่
ทุกอย่าง
ไอ้บางอย่างที่ใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อน
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะได้เซฟหน่อยเพราะรู้ๆอยู่ว่ามันไม่รวยเหมือนกันทุกคนใช่ไหมเราเป็นกลางใช่ไหมแล้วก็อย่างไอ้ค่าส่วนกลางเนี่ยนะ ขึ้นริ้วทิ้ง1,000นะมันก็สูงไปถ้ามีเหลือก็ลดลงมาให้เขาสักหน่อย น้องฉันอยู่ คุณาลัย550จะขึ้น600เขายังไม่ยอมกันเลย
เดี๋ยวนะคะนี่นิดนึงจะคุณอะไรนี่ก็จะเป็นนิติเลยใช่ไหมคะ
มันขึ้น ไม่รู้นิติมันจะเจอป่ะเขาจะมาเอามากอันที่จริงนิติมิเตอมันไม่จำเป็นจะเพื่ออะไรจะเป็นนิติเพื่ออะไรฉันอยากจะถาม
ใช่
ทำนิติบุคคลเนี่ย
คน
เดี๋ยวอั
เพื่อ
เพื่ออะไร
ใจเย็นเดี๋ยวมีวาระต่อไป
นนี้เดี๋ยววาระต่อไปจะมีคนมาชี้แจงให้ฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวมีคนมาชี้แจงให้
เพื่ออะไร อ่า
โอเคมีต่อนะคะ
ค่ะ
มันมีรายรับรายจ่ายแล้วมีระบบคงเหลือไปแล้ว
ต่อ
คงเหลือเมื่อกี้ที่บอกว่า 107,947.16
อันนี้มีล่วงหน้าที่แต่ละบ้าน
โอเค เงินคงเหลือตรงนี้ นะคะแต่มันเป็นเงินคงเหลือที่ ต้องหัก บ้านที่จ่ายเงินค่าส่วนกลางล่วงหน้ามาก่อนนะคะ จ่ายล่วงหน้ามา มันพออันนี้ไปลบกันเนี่ยเงินสุทธิมันจะเหลือ 88147.16 มันมีค่าใช้จ่ายรอจ่ายของเดือน 9 นะคะ ค่ารอพอเดือน 9 66,000 อันนี้รอจ่ายนะคะ ค่าไฟอันนี้ประมาณ 9,100 ค่าเปลี่ยนโคมไฟ อีก 300 นะคะ ตรงเนี้ย
ลืม
แล้วก็มีรอจ่ายของสองหลังที่ยังไม่ได้เปิดบิลมีค่าพวงหรีดบ้านคุณปอง ที่
อ่าฮะล่าสุด
เสียชีวิตไปซอย
ซอย4 ล่าสุด
4 นะคะค่ะอีก800แล้วมีอีกหลังหนึ่ง ที่ยังไม่ได้เปิดบิลอีก800นะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีเงินหักค่ารอจ่ายสุทธิของเดือน9เนี่ยประมาณ 70,000 77,000
เหลือสุทธิได้20,000 กว่า
ค่ะก็เหลือประมาณ 11,147 บาท คือเป็นเงินเหลือที่แท้จริงที่ใช้บริหารงานของไตรมาส
3
ที่ 3นะคะ แป๊บนึงนะคะ มาประชุม